โรสวาไรตี้ขยี้ข่าวดราม่าทุกเรื่องราวที่นี่ทุกวัน
ลองคิดดูนะ ยิ่งนานวันไปก็ยิ่งจะเห็นแรงจูงใจ คุณเห็นเขาเยาะเย้ยเยาะเย้ยร้อยเอ็ดไหมล่ะ คุณก็จะมองว่าไอ้เป็นปกติไอ้ร้อยเอ็ดมันก็ด่ามาอีนี่ก็เยาะเย้ยกลับ แต่ถ้าคุณลองคิดดูนะ ตอนที่ยังไม่เกิดเรื่องขึ้น ตอนที่ยังไม่เกิดเรื่องขึ้น การเสี้ยมการเยาะเย้ยถากถางการพูด ปลุกปั่น คุณลองคิดดูว่า คนที่ไปหลงเชื่อเขา คนที่ไปหลงเชื่อเขานั้น มันจะเป็นยังไง สิ่งที่ผมเล่าไปคุณลองเอาไปคิดดู คุณลองเอาไปคิดดูว่าก่อนที่จะเกิดเรื่องขึ้นคนคนหนึ่งผู้หญิงคนหนึ่งไปบอกชาวบ้าน ไปบอกกับชาวบ้านว่า พ่อแม่รังแกเขา ว่าพ่อแม่ไปขโมยไม้เขา ไปพูดอยู่กลางหมู่บ้าน ให้ชาวบ้านเขาเกลียดพ่อเกลียดแม่ตัวเอง เรื่องนี้ถ้าไม่ใช้ระยะเวลานานคนก็คงไม่เชื่อ ไปบอกกับชาวบ้านว่าพ่อแม่โกงที่ดินเขา พ่อแม่โกงที่ดิน พ่อแม่ไล่เขาหนีออกจากบ้าน ชาวบ้านยังเดินมาถามตาและยายว่าเจ้าทำไมเป็นคนเลวอย่างนั้น อันนั้นเจ้าไล่ลูกเจ้าออกจากบ้านได้ยังไง ตากับยายก็ยังงงว่าไม่ได้ไล่ ไม่ได้ไล่ไม่ได้โกง เขาแค่อยากจะออกไปสร้างบ้านเป็นของตัวเอง ขนาดชาวบ้าน เนี่ย ยังรู้สึกมีอารมณ์ด้วยเลย คุณลองคิดดูสิว่าเขาไปพูดอะไรจนชาวบ้านเขาเดินมาถามตาและยายว่าไปโกงดินโกงดินลูกเหรอ ไปขโมยไม้ลูกเหรอ คุณลองคิดดูว่า เขาไปร้องไห้กับเจ้าของที่ดินเขาไปร้องไห้กับเจ้าของที่ดินที่สร้างบ้าน จนเขาขายบ้านขายที่ดินให้อะ ว่าสงสาร เขาไปพูดอะไรอะ เขาไปพูดอะไรจนเจ้าของที่ดินขายดินให้ มันธรรมดาซะเมื่อไหร่ล่ะ บทจะทำให้คนสงสารคนเขาก็สงสาร คุณลองคิดดูนะใครที่ตกเป็นเหยื่อ ใครที่ตกเป็นเหยื่อล้วนแล้วแต่ บอกได้เลยครับไม่น่าเลย ผู้หญิงคนหนึ่งออกจากกลุ่มเลี้ยงด้วงแล้วไปคุยอะไรให้กับพ่อพระเอกและแม่นางเอกฟังอยู่ที่ลานมันไปทุกวันไปทุกวันจนพ่อพระเอกมาทุ่มโต๊ะ มีเรื่องมีราวกับพ่อกับแม่มีเรื่องมีราวกับแม่ไหล ทั้งๆที่ไม่ได้โกรธเกลียดกันเลย แต่เขาทำไปแล้ว แล้วผู้หญิงคนหนึ่งก็บอกว่ากูก็ไม่เกี่ยว มันเจ็บใจไหม มันน่าเจ็บใจไหม เขาบอกว่าเขาไม่ได้ทำใช่ ผู้หญิงคนนั้นเขาไม่ได้ทุ่มโต๊ะ ใช่เขาไม่ได้ทำ ถ้าไปถามเขาว่ามึงแหละไปเสี้ยมให้เขาทะเลาะกันไหนล่ะหลักฐาน มันก็จะพูดอย่างนี้ ผู้หญิงคนหนึ่งก็จะพูดอย่างนี้ว่าไหนล่ะหลักฐานกูไม่ได้เสี้ยม มึงมีหลักฐานเปล่ามึงกล่าวหากูนะเนี่ย มันก็จะเป็นอย่างนี้ มันก็จะกูไม่ได้เสี้ยมกูไม่ได้พูดกูไม่ได้ทำ เมื่อคืนนี้เกิดอะไรขึ้นเหรอเมื่อคืนนี้เกิดอะไรขึ้นเหรอชาวบ้านเขารู้กันทั้งหมู่บ้าน แต่มีมึงอยู่คนเดียวที่ไม่รู้ มันเป็นไปได้เหรอมันใช่เหรอ มึงคนเดียวที่ไม่รู้ ว่ามันเกิดอะไรขึ้นเมื่อคืนนี้ มันมีการทุ่มตัวกันไม่รู้ กูไม่ได้เสี้ยมกูไม่ได้ทำ ทั้งที่ใครบางคนก็รู้เรื่องทั้งหมด เขาเป็นคนอย่างนี้ ไปบอกรักคนอื่น ไปบอกรักยายออ่าง ค่อยนะฮักเจ้าได้ ฮักเจ้าคือแม่แท้ๆนะ พ่อแม่ข่อยนะเป็นตาสั่งคืออย่างนี้ รังแกข่อย บ่ได้ฮักข่อยข่อยนะขอให้เจ้าเป็นแม่ข่อยแน่เด้อ ข่อยอยากได้เจ้าเป็นแม่ เพื่ออะไร เพื่ออยากให้ชาวบ้านเกลียดพ่อเกลียดแม่ตัวเอง พ่อแม่ก็ยังอยู่ทนโทษ พ่อแม่ก็ยังอยู่ทนโทษแต่ อยากจะให้คนเห็นว่าพ่อแม่เลี้ยงเธอไม่ดี เธอถึงกระเซิน ไปหาคนอื่นเป็นพ่อเป็นแม่แทน คนที่เป็นแม่ได้ยินไหมได้ยินเจ็บปวดไหมเจ็บปวด คนก็จะมองว่าเธอเลี้ยงลูกยังไง ลูกเธอเนี่ยไปขอคนนั้นคนนี้เป็นพ่อเป็นแม่อยู่กลางหมู่บ้านไงล่ะ ความเจ็บปวดรวดร้าวอยู่ในใจใคร อยู่ในใจแม่ แม่แท้ๆที่เบ่งมันออกมา แต่ไปบอกคนนั้นคนนี้เป็นแม่ เพื่อที่จะอะไรรู้ไหม ดูถูกเหยียดหยามแม่ตัวเอง มันเป็นอย่างนั้น หลายครั้งนะไม่ใช่หลายครั้งหลายรอบไม่ใช่แค่ครั้งเดียวตอนที่ทำบุญอะไรนะอยู่ในรถ โอ้ย เห็นไหมล่ะคะโอ้ยแม่บอพ่อบอนี่เจมันดีดีล้างถ้วยล้างจานตัวเองอยู่ในรถ ค่อยเนี่ยแบบอยากเอิ้นแล้วเป็นพ่อเป็นแม่ข่อยเทนได้เดี๋ยวนี้นะอยากได้เขาเป็นพ่อเป็นแม่ ทั้งที่พ่อแม่ก็ไปร่วมงานบุญ คุณคิดว่าคนที่ชอบพูดแบบนี้ทับถมพ่อแม่ตัวเองนั้นเป็นคนยังไง เป็นคนยังไง นี่แหละมนุษย์เรา นี่แหละมนุษย์เรา คุณเห็นหรือยังว่า มูลเหตุที่มันเกิดเรื่องเกิดขึ้น ต้นตอเนี่ยมันมาจากไหน ต้นตอเนี่ยมาจากไหน มันมาจากคนข้างนอก หรือมาจากคนอยู่ในครอบครัวของใครบางคนนั่นแหละ ไม่แน่นะ ไม่แน่นะ มอนมันซ่อนผ้า มอนซ่อนผ้าไงใครเอามอนซ่อนผ้าไปซ่อน แล้วเสือกหายหรือเปล่ากูก็ไม่รู้นะ กูไม่รู้เหมือนกันเลย เอาไปซ่อนดีเกินไป ตายแล้ว สมมุติว่า อันนี้ผมเล่านิทานให้ฟังนะ สมมุติว่า เอ๊ะ คือ กูเอาอะไรบางอย่างไปซ่อน ไปซ่อนไว้ ไปซ่อนไว้ แล้วทีนี้ก็ กูก็พยายามแบบว่าแบบ คือเอาไปซ่อนแล้วก็กูจะให้คนตามหา ตามไปตามมา อ้าวหายจริงๆว่ะ เป็นไงล่ะ จริงๆจริงๆเนี่ยกูตั้งใจว่าจะให้ชาวบ้านเนี่ย อยู่ในนิทานแล้วเนี่ย โยนขี้ไปให้ข้างบ้านกูนี่แหละ เพราะมีปัญหากันไม่ใช่หรอ ถ้าเกิดว่าอะไรบางอย่างมันหายไปจากบ้านกูนี่นะ เขาก็จะถามว่ามึงทะเลาะกับใคร มึงทะเลาะกับใคร คุณลองคิดเล่นๆอยู่นะ คุณลองคิดเล่นๆนะ ของหายอ่ะ ของอะไรหายสักอย่างหนึ่ง เขาจะไปถามใคร เขาจะไปถามใคร ถามคนที่เคยทะเลาะกัน เขาต้องไปถามข้างบ้านสิ ข้างบ้านทะเลาะกัน ข้างบ้านทะเลาะกัน <laughs> ข้างบ้านเคยทะเลาะกัน ทะเลาะกันเรื่องอะไร ทะเลาะกันเรื่องที่ดิน ขุ่นเคืองกันเรื่องธุรกิจ ไม่ว่าธุรกิจยาง ไม่ว่าธุรกิจด้วงธุรกิจหนู ลองคิดดูดีๆนะ เผอิญว่า เอาไปซ่อนดีเกินไป หาไม่เจอ ใครนะ หนึ่งคดีณดาวพลูโตเนี่ย มันไม่มีอะไรอย่างหนึ่งนะ ที่แม้แต่ตัวตุ่นก็งงก็คือมันไม่มี DNA ไม่มี DNA ไม่มีเสียงร้อง ไม่มี DNA ไม่มีเสียงร้อง ไปดูห้วงเวลาที่ พี่สาวของเขาอยู่ในนิทานเรื่องนี้นะ เขามองว่าเขาเห็น คือเขามอง อยู่ในสายตาเขาตลอด